รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่งไทย
สวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้นี่ก็ ต้นเดือนสิงหาคมเข้าแล้วท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เอาเป็นว่าหลังจากที่เราได้ผลผลิตนะ ของอินทผลัม ปีนี้ เอาเป็นว่าราคาเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวงหลายเรื่องหลายอย่างอะเนาะ ทำให้ ราคา ผลสดของอินทผลัมเนี่ย ก็ราคาลดน้อยถอยลงไป <laughs> ตามเรื่องปกติ โดยเฉพาะ สายพันธุ์บาฮีนะสีเหลืองทองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเยอะนะครับแต่ก็ถือว่า เป็นผลดีกับผู้บริโภคนะผู้บริโภคได้รับประทานผลไม้ คุณภาพดีนะในราคาที่ประหยัดลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาเป็นว่า สวนของเราก็ ไม่ขี้เหร่นะนะ ราคาที่ได้นี่ก็ถือว่าอยู่อยู่กันได้อยู่กันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ <coughs> ตระเตรียม ต้นพันธุ์ให้ท่านที่เคารพรัก นะ ที่ได้ เตรียมการจะปลูกสายพันธุ์ใหม่ แดงอ้วนใหญ่นะฮะท่านผู้ชม แดงอ้วนใหญ่ ที่ ท่านได้นำ ไปรับประทานกันบางส่วนที่ได้เมล็ดไปก็ไปเพาะเองนะครับ บางส่วนที่ ยังไม่ได้ทั้งเมล็ดยังไม่มีทั้งต้นเนี่ยก็ จะสั่งก็ ทยอยสั่งกันมาได้นะ ตามราคาที่ให้ไว้นะครับ โอ้ลูกมันใหญ่อะไรปานนี้ โอ้โห ลูกใหญ่จริงๆท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมครับ ไอ้ต้นพันธุ์นะของผมแน่ท่านผู้ชม แต่ว่าวิธีการทำให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา สายพันธุ์ของเราใช่ แต่ให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา ท่านต้องสอบถามทางคุณน้าสุเทพ นะแล้วท่านที่จะสั่งซื้อผลสดอินทผลัมนี่บรรดาที่ใครที่เคยเคยพูดอวดว่าใหญ่สุดใหญ่ อลังการขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชม มาเจอ มาเจอสายพันธุ์เด็ดเนี่ยตอนนี้ทางคุณน้าสุเทพ นะต้นพันธุ์จากของผมนี่แหละนะครับแล้วก็คุณน้าสุเทพขออนุญาตตั้งชื่อใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับสวนนะเอาเลยน้าสุเทพด้วยความยินดี ชื่อ อะไรล่ะ ชื่ออะไรนะ เพชรน้ำอ้อยเออ ชื่อเพชรน้ำอ้อย นะครับเพชรน้ำอ้อยจากสวนของคุณน้าสุเทพเต็มจอเลยนะผู้ชม <laughs> ดูสิ เต็มจอเลยโอ้โห นี่ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์จากกระผมไปนี่แหละจากมือผมไปนี่แหละตอนนั้นคุณน้าสุเทพเนี่ยซื้อไปในราคาต้นละสามร้อยบาทนะผู้ชม สามร้อยบาท คุณน้าซื้อไปสิบต้นสั่งซื้อไปสิบต้นแล้วคุณน้ามือดีนะ ได้ตัวผู้เออได้ตัวเมียไปหกต้นมั้ง ตัวเมียสี่ต้นแล้วก็ออกผลมาเป็นอย่างนี้นะผู้ชม ที่สำคัญคือ สายพันธุ์เขาขนาดนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ คือเรื่องของ เอา สวัสดีครับทุกท่านครับ <laughs> โอ้โหในช่วงนี้ก็ฝนฟ้าก็ตกดีเนาะเออฝนฟ้าก็ตกดีหลังจากที่ได้ ผลผลิตของอินทผลัมสายพันธุ์ แดงอ้วนใหญ่ไปเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่เขา ออกลูกเร็วแล้วก็แก่เร็วเพราะว่าอายุเขาจ้ออ่าขออภัยอายุเขาก็จะสั้นนะ อายุเขาในการเก็บเกี่ยวเนี่ยสั้นกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ นะระยะเวลาก็ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอ้เสียงนกกระปูด <laughs> อยู่กับธรรมชาติท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ทุกท่านครับ นะ พอหลังจาก ตัดผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็จะแต่งกิ่งแต่งก้านเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะเข้าไปดูแลนะครับได้สะดวกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงว่า ให้เกิดความสวยงามเราก็อยากได้สวนที่สวยๆอ่ะเนาะเออได้สวนที่สวยๆนะครับมองไปตรงไหนก็สวยงามสวยงามสวยสบายตาเป็นอย่างนั้นนะครับเอาไปดูสายพันธุ์คือหลายท่านหลายคนก็ดูกันแล้วว่าเออมันลูกใหญ่จริงนะลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยแล้วก็ไม่มีฝาดเลย ผมนำไปเปรียบเทียบกับ สายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆที่ นำไปโชว์ชิมกันที่ งานชิม อินทผลัมสายพันธุ์ไทยที่ภูธารากรีนพาร์ครีสอร์ทที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับคือที่เปรียบเทียบตรงนี้ก็จะเรียนท่านว่าสายพันธุ์ไทยที่เขานำมาน่ะเป็นสายพันธุ์ดีทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ลูกก็ใหญ่อะลูกก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่สีสันก็สวยงามรสชาติก็อร่อยนะครับรสชาติก็อร่อย ทุกสายพันธุ์เลยนะดีดีดีทุกสายพันธุ์เพราะว่าเราได้ชิมด้วยตัวตัวเราเองเราก็เลยได้รู้นะครับเพียงแต่ว่าก็เป็นโอกาสดีตรงที่ว่าเออผมก็มีสายพันธุ์เด็ดของผม ที่ข้อที่หนึ่งก็คือลูกมันใหญ่ฮะลูกมันใหญ่ลูกค้าผมเอาไปทำลูกใหญ่อืมดูแลลูกใหญ่สายพันธุ์นี้ก็รสชาติดีสีสันสวยงามนะครับเอาเปรียบเทียบกันให้ทุกท่านได้เห็นกันไป ท่านที่ สนใจอยากจะได้คือตอนนี้มันมันแรกๆนะเป็นแรกเริ่มที่คนจะมีไม่เยอะสายพันธุ์นี้นะ มีกันไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มในการที่จะขยายกระจายกันไป มีอยู่ไม่กี่ท่านนะ ส่วนท่านที่สนใจที่จะสั่งกันก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ